การเป็นพยานในพระคัมภีร์ไม่ใช่แค่การเล่าเรื่อง แต่เป็นการประกาศความจริงที่เปลี่ยนชีวิต เป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้า และเป็นการหนุนใจให้เชื่อและวางใจในพระองค์ จึงเชิญชวนให้ฟังคำพยานถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำ พระคัมภีร์หนุนใจ จงกลับไปบ้านและเล่าให้ใครฟังว่า พระเจ้าทรงกระทำเพื่อท่านมากเพียงใด คนนั้นจึงไปเล่าให้คนที่เมืองว่า พระเยซูทรงกระทำเพื่อเขามากเพียงใด ลูกาบทที่ 8 ข้อ 39 ดังนั้น เรื่องใดก็ตามที่เจ้าร้องขอในพระนามของข้า เจ้าจงเชื่อว่าเจ้าได้รับแล้ว และเจ้าก็จะได้รับ มาระโกบทที่ 11 ข้อ 24
นะครับพี่แป๊ะบอกเช้านี้อยากจะมีอะไรหนุนใจพี่น้องนะครับ สองเรื่องด้วยนะครับพี่น้องสองเรื่องด้วยครับ
ขอบคุณพระเจ้าครับ จงเชื่อและวางใจในพระเจ้าทุกกรณีนะครับ ผมมาอยู่ตรงนี้210 วัน
ว้าว
นะครับ และถ้าย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีที่แล้ว คนละเรื่องกันเลยครับ ผมเป็นโรคประจำตัว ชนิดหนึ่ง เป็นโรคเส้นเลือดขอดที่เท้า ทั้งสองข้างอยู่2 ปี นะครับ ผมมาเชื่อในพระเจ้า210 วัน นะครับ ผมขอพระคัมภีร์หนุนใจมัทธิวบทที่9ข้อ22ว่า ฝ่ายพระเยซูทรงเหลียวมองทอดพระเนตรเห็นนางจึงตรัสว่าลูกสาวเอ๋ยจงชื่นใจเถิด ความเชื่อของเจ้าทำให้เจ้าหายเป็นปกติ อาเมนครับ เพราะว่า ทำไมถึงผมต้องมาวันนี้เพราะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกันในสัปดาห์เดียวแต่คนละวัน วันแรก ยุงกัดเท้าผม ผมก็ไปเกา แล้วยุงก็ไปแล้วแล้วผมก็สังเกตว่าเอ๊ะ ที่ขาผมเส้นเลือดขอด มันไปไหนแล้ว ขอบคุณพระเจ้าครับ ผมอธิษฐานจนผมลืมเลยครับว่าผมเป็นเส้นเลือดขอดที่เท้า ครับ
พระเจ้า
ผมก็เลยว่าวันนี้ผมต้องมาพยานหนุนใจเลยครับ
เอเมน
ผมก็ขอบคุณพระเจ้าโดยที่ว่าความคิดของตัวเอง มัน บอกไม่ถูกครับนี่คือภาพในอดีตเมื่อ2 ปีที่แล้ว
โอเคนะครับพี่น้อง
นะครับ ภาพในอดีต2 ปีที่แล้ว
ดำปึ๊ดเลยนะครับเลือด
นะครับ ครับ
เสีย
2 ปีที่แล้วนะครับสองข้างเลย แล้วก็ ปัจจุบันผมเลยถ่ายมาในลักษณะนี้ครับ
ว้าว เกลี้ยงเลย
ครับ
นะครับเนียนปุ๊บเลย
นี่ครับ
โอ้
ครับ
ว้าว
ผมว่าขอบคุณพระเจ้าสุดๆใจเลยครับ
เอเมน
เหตุการณ์ที่สอง ในสัปดาห์เดียวกันแต่คนละวัน ผมก็นั่งเหม่อมองไปหน้าร้าน เป็นไม่ได้ไหมครับที่ว่าจะมานั่งมองคูน้ำ เป็นไปไม่ได้ครับนี่คือเสียงของพระเจ้า ลมพัด ขวดน้ำมาแล้วกลิ้งมาต๊อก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  แล้วมาหยุดที่ปากคูน้ำ ครับ มาหยุดที่ปากคูน้ำ นี่ครับ
ครับ อยู่ใต้ตะแกรงด้วยนะพี่มันเกิดตะแกรง
แล้วก็ มันก็ลงมาปุ๊บจอดปั๊บ ในชั่วพริบตาเดียวตะขาบตัวใหญ่ขึ้นมา ผมขอบคุณพระเจ้า ผมเลยจัดการตะขาบนั้นอ่วมเลยครับ นี่ครับ ตะขาบ
เล่นซะอวบเลย
นี่ครับ ผม
โอ้หลักฐานด้วยนี่ครับของแท้
ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับก็เลยจัดการแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ว่า เป็นเสียงที่ทำให้ลมพัดและขัด ขวดน้ำมาแล้วผมต้องมามองที่คูน้ำโดยที่ว่าขวดน้ำมันจะกลิ้งไปไหนต่อแต่มันไม่กลิ้งครับมันหยุดอยู่ตรงนั้นพอมันหยุดตรงนั้นปุ๊บตะขาบก็โผล่ลุกเข้ามา แล้วผมว่าไอ้ตะขาบตัวนี้มันก็มุ่งวิ่งเข้ามาที่ผม ผมก็บังเอิญว่ามีไม้อยู่ตรงนั้น เอาเลยครับ
เรียบร้อย
เสียบเลยครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่รอดพ้นตรงนั้นมาได้ ครับ ก่อนจบครับ
เอเมน
ผมขอพระคัมภีร์หนุนใจ มาระโกบทที่11ข้อ24ครับ ดังนั้นเรื่องใดก็ตามที่เจ้าร้องขอในพระนามของข้า เจ้าจงเชื่อว่าเจ้าได้รับแล้วและเจ้าก็จะได้รับอาเมนครับ
เอเมนเอเมนขอบคุณพระเจ้าเอเมน
ขอบคุณพระเจ้าครับ
พี่น้องฟังดีๆนะ จงเชื่อว่าท่านได้รับแล้ว ได้รับตอนที่ยังไม่ได้รับ นะครับพี่น้องมันเป็นการอธิษฐานด้วยความเชื่ออะไรที่ท่านอธิษฐานขอจงเชื่อว่าท่านได้รับแล้วพระเจ้าเตรียมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะหลักฐานชัดเจนมาก